ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้ออกมาเดินเล่นหน่อยดีกว่า เอ้ยเจ้าวัวจะมายุ่งกับฉันที่ ฉันจะไปหา skeleton เพื่อนฉันบนบ้านนี้แหละนะ ก๊อกก๊อกก๊อกมีคนอยู่ไหมครับ วันนี้มาแวะบ้านสองพี่น้องเลยครับ โอ้ว่าไง คิปปี้ แล้วก็คิปเปอร์ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน skeleton ของฉันเองนะ อันนี้ฉันสั่งสดๆร้อนๆเลย อ๋อ ว่าแต่พวกเราขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม อ๋อ ได้เลยนะ คิปปี้กับคิปเปอร์ ฉันยินดีตลอดแหละ งั้นถ้าไม่ว่าอะไรพวกเราเข้ามาก่อนนะเฮ้ยประตูนี้คือประตูอะไรอ่ะ โอ้อย่าไปเปิดประตูนั้นละกันนะมันเป็นห้อง safe ของฉันนะอ๋อเหรอ นี่ skeleton นายออกไปเดินเล่นกับฉันไหม อ๋อโอเคเลยนะคิปปี้ เดี๋ยวไปคิปเปอร์เขามายืนจ้องประตูก่อนแหละ ฮ่าข้างนอกลมเย็นจังเลยอ่ะ โอ้แต่ฉันไม่ค่อยชอบแดดสักเท่าไหร่ เมืองไทยโคตรร้อนเลย ฮ่าฮ่าตอนนี้คิปปี้กับ skeleton ไม่อยู่ ฉันลองเปิดประตูดูดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวอีคิปเปอร์แกหลบก่อนอ๋อเปิดประตูไม่ได้ ว้าว นี่เหรอห้องลับของเจ้า skeleton เนี่ย เอ๊ะ มันก็เป็นทางลงมานี่นาโอ้ยมันเพื่อนฉันเต็มเลย ว่าแต่ห้องนี้มันห้องบ้าอะไรเนี่ย แล้วนี่มันคืออะไรกันนะ หวัดดี เอ้ยคิปเปอร์ นายมาทำอะไรในห้องลับของ skeleton เนี่ย อ้าวคิปปี้ นายรู้ได้ไงเนี่ย เออ ฉันเห็นประตูมันเปิดอยู่ด้วยแกเนี่ยนิสัยไม่ดีเลย เฮ้ย ฉันขอโทษ ว่าแต่ว่าห้องลับนี่มันมีอะไรบ้างนะ โอ้ฉันขอออกไปก่อนเถอะไม่อยากโดนทะเลาะ ตรงนี้มันสามารถเปิดได้ นี่มันห้องลับอะไรกันเนี่ย เจ้า skeleton มันซ่อนอะไรไว้นะ นั่นทางอะไรนะ เอ๊ะ มันช่างน่าพิศวงจริง ฉันอยากจะขึ้นไป <laughs> แต่มันไม่อยากขึ้น อ้าว คิปปี้นี่นายยังลงมาอีกเหรอ เอ้ย คิปปี้ด้านบนนี้มันมีอะไรอ่ะ ขอมาดูหน่อยนะ บันไดกันเหรอ คิปเปอร์อย่างฉัน ปีนบันไดได้ ฉันปีนบันไดได้ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์ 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 คอป Creeper กระตุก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 เอ้ย creeper จะทำอะไรนั่นน่ะ เอ้ยเขาสนุกเลยเขาสนุก ฉันคิดว่านายน่าจะมีปัญหาแล้วนะ creeper นายจะกระตุกอย่างนั้นน่ะ จะมีฟ้อง skeleton แล้วว่านายมาที่ห้องลับอ่ะ ฮะ อ้าว สวัสดีเพื่อนนายมาได้ไงเนี่ย อ๋อพอดีว่าฉันเจอทางลับน่ะ พอดีว่าฉันเป็นหัวหน้าร่วมห้องของชั้นป.4 น่ะฉันก็เลยมาด้วยฉันรู้ข่าวนี้อ่ะอ๋อแล้ว skeleton เขาไม่ว่าเหรอไม่เขาไม่เห็นอ่ะฉันอยากจะลองปีนบันไดดูจังมันเอ้า เอ้ยคิปปี้นี่นายทำบันไดพังเหรอเนี่ยแล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะ โอ้ฉันขอโทษทีนะหัวหน้าห้อง ได้เวลามานอนแล้วใครเปิดประตูตรงนี้เนี่ย เฮ้ยต้องรีบไปดูใครเปิดประตูกันแน่ หุยมันหายไปมันจะต้องลงไปในห้องลับของฉันแน่ๆเลย อะ เดี๋ยวมันอาจจะเกิดอะไรผิดพลาดนิดหน่อยลองเข้าไปอีกที เฮ้ยใครเข้ามาในห้องลับฉันเนี่ย ไหน เอ้ยใครกันเนี่ยเอ้ยใครตีฉันเอ้ย ไอ้คิปปี้นี่แกมาได้ไงเนี่ยโอ้ไม่ใช่ creeper มันนำฉันไม่เชื่อแกไปดูด้านบนสิไอ้ creeper อะ ไอ้ creeper นี่แกเป็นคนนำคิปปี้เหรอเนี่ย เฮ้ยแล้วมันก็มีหัวหน้าห้องมาอีกตัวหนึ่งด้วยฉันโกรธแกแล้วนะแกบังอาจ ไปทำตามสัญญาที่ฉันสัญญาไว้ฉันจะฆ่าแก จังหวะนี้ skeleton โกรธเฮ้ยเขาตีคิปปี้เฮ้ยตัวก็แกต้องโดนลงโทษ อีแกจะหนีไปไหน ฉันตีแกสู้เหรอฮะตีเลยตีเลยตีเลย <laughs> นี่ฉันเอาธนูตีนี่เฮ้ยแกปีนบันไดได้เหรอฉันติดโอ้เท้าแกได้ล้างมาเนี่ยฮะไอ้ creeper เฮ้ย แต่จริงก็มาดิเอ้ยแกตีฉันเหรอฮะฉันสู้กับนะฉันสู้กับนะเฮ้ย <laughs> นี่ก็สิ้นเรื่องมันอาจเข้ามาในเอ้ย โอ้ไม่ เรามีคนทำบันไดฉันพังแล้วฉันจะขึ้นไปยังไงเนี่ยฉันติดเลยนี่อีกต่อไป มีคนขอความช่วยเหลือจากผมกันเหรอ ซอมบี้ นายไปช่วยมันได้ไหม โอ้ฉันก็ได้นะพอดีว่าฉันเป็นช่างประปาน่ะฉันก็ช่วยมันได้อยู่นะ วิ นี่ skeleton ฉันมาช่วยแล้ว โอ้ซอมบี้ดีใจนะที่นายมาช่วย เดี๋ยวฉันจะช่วยต่อบันไดให้ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะฉันบันไดต้องถูกซ่อม นี่ฉันต่อบันไดให้นายแล้วเป็นไง โอ้ขอบคุณมากเลยนะซอมบี้ โอเค แต่ นายช่วยออกหน่อยได้ไหมซอมบี้ฉันขึ้นไปไม่ได้ โอเคโอเค อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออ เอ้ยอีซอมบี้ เออขึ้นไปฉันจะขึ้น เฮ้ย อีซอมบี้ แกมาทำแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห เท้าแกโคตรเหม็นเลย อี โอเค ฉันขึ้นไปได้แล้ว โอเค ฉันจะได้ขึ้นไปเอา โอเค ฉันขึ้นไปได้เวน เออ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  ซอมบี้รวมร่างกับ skeleton กลายเป็นซอมตัน บ๊ายบายนะ creeper <laughs> ฉันจะคิดถึงนายนะ creeper แล้วก็หัวหน้า